ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องคนอุดรชวนแซ่บ ก่อนอื่นก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอุดรเด้อครับในช่อง YouTube ช่องคนอุดรชวนแซ่บครับผม หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อนะครับ เพราะว่าน้ำหนักขึ้น อ้วน พุ่งทีเดียว 11 โลนะคนอุดร กินแล้วก็นอนครับเฮ็ดคลิปแล้วก็ถ่ายแล้วก็กินแล้วก็นอน เผลอแป๊บเดียวน้ำหนักพุ่งครับ10 โลเกือบ11 โลนะคนอุดรเบรกเลย เบรกก่อนบ่ซั่นอ้วนคักๆกินแล้วก็นอนบ่ได้ไปไสมันก็เลยตึงขึ้นตึงขึ้นติล่ะบัดนี้บัดยามไปเฮ็ดงานมันเมื่อยเฮ็ดงานแป๊บเดียวมันก็เมื่อยมันอ้วนก็เลยคนอุดรก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็ คิดอยากข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำกะทิครับเหลียงหุ้ยๆเฮ็ดฮ้อนๆนี่เบิ่งครับคนอุดรเฮ็ดเองนะครับนี่ ต้มซื้อกะทิมาต้ม เหลียงอุ้ยๆ แกมผักหลายๆครับมี ผักอีตู่กะหล่ำบักแตงหัวหอม ถั่วงอก แล้วก็ผักเม็กนะครับ แล้วก็ผักซี่ผักหนอกอันนี้ผักซี่ผักซี่เหนือ เอามาแต่สุโขทัยป้าเราให้เอามาปลูกงามครับ มาๆครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันครับ แซ่บๆมื้อนี้ ขอจัดซะดอกว่าสิบ่กินข้าวแลงล่ะบ่เบิดซ้ำบ่ได้กินข้าวแลงนะครับ คิดอยาก เบิ่งน้ำข้าวปุ้นครับน้ำยากะทิโอ้เฮ็ดเอง ถึงเครื่อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันครับผม ก่อนอื่นก็ชิมน้ำซะก่อนนะ โอ้แซ่บอีหลีนี่แหละครับที่แม่นคำที่เพิ่นว่าอีหลีทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย้อยว่าซั่นเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นอีหลีแดกเหงื่อย้อยอีหลีมันร้อน <laughs> เฮ็ดงานก็บ่แม่นว่าเหงื่อบ่ออกเด้อออกคือกันครับแต่ว่ายามกินนี่ออกหลายกว่าเพราะว่ามันเผ็ดมันร้อน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม